สวัสดีครับ เจอกันในรอบสายๆกันหน่อย ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย 9:19 channel ของเราก็มีคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแส นำเรียบเรียงและมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆอย่างเช่นเคยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe รีบกดเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางโซเชียล เรื่องเล็กๆน้อยๆผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมจะขมวด แล้วเก็บมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวคราวนะครับ ดังนะครับใช้คำว่าดัง ไปถึงระดับโลกอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกอะไรยังไงณตอนนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ล่าสุดสถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย บอกได้เลยว่ามันเป็นในเชิงบวกตลอดนะครับ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้ามาก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นนะครับ นักท่องเที่ยวชาวยิวที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ที่อะไรนะไปสูบบุหรี่ไปดูดกัญชาที่โรงพยาบาล บางทีก็นักท่องเที่ยวที่ทำร้ายคุณหมอแบบนี้เป็นต้นนะครับ มีเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้นะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งที่มากร่างในเมืองไทย นะครับ เอาจริงๆนะนักท่องเที่ยวดีๆมีเยอะ 99.99% นะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ วางตัวบริบทในเมืองไทยถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่มันก็มีอีก 0.001% ซึ่ง 0.001% เนี่ยนะครับ เราต้องจัดการให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าไม่ดีก็ต้องส่งกลับอย่างคราวที่แล้วนะครับ ที่มาอัพยามาพียาในการโรงพยาบาล อันนั้นก็ส่งตัวกลับประเทศนะครับ นั้นนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนะ ถึงขั้นสถานทูตออกมาขอให้นักท่องเที่ยว ใช้สติใช้ระงับ แล้วก็เขาเรียกว่าเที่ยวแบบมีวิจารณญาณให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้คือเขาเตือนประเทศเขานะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ชาวมันอาจจะเป็นเพราะความมึนเมาก็เป็นไปได้เนาะนะครับ ไปสถานที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ยเป็นคลิปชาวนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งฝรั่งกร่าง ใช้คำว่าฝรั่งกร่าง ตอนนี้ทุกสำนักในเมืองไทยตีข่าวแพร่กระจาย ถามว่าดีไหม ถามว่าผมในมุมส่วนตัวผมว่าดีนะครับ อันไหนไม่ดีเราก็ต้องตีแผ่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะมาเที่ยวต้องเคารพกฎซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกร่างนะครับ เข้ามาอาจจะเป็นการมึนเมาด้วยฤทธิ์สุรายาเมาก็เป็นไปได้นะครับ ออกมานอกผับ ก็มีการท้าทายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ท้าทายบอกได้เลยว่า ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยชี้หน้าโอ้โห รู้ไหมเขาทำในประเทศบ้านเขาแบบเนี้ยนะครับ เขาอาจจะทำได้ ไม่มีเขาเรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลบ้านเขามันจะแรงนะครับ การตีการต่อยแล้วเขาปรับแรง แต่บ้านเราอะนะครับ โทษฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไม่แรงครับ มันไม่แรงนะครับ500 ถึง 10,000 ประมาณเนี้ยนะครับ การทำร้ายร่างกายเนาะนะครับ แต่ใช้คำว่ามากร่างที่ไหนไม่กร่าง มากร่างแม่ไม้มวยไทยบอกได้เลยว่ามาชี้นะครับ บอกได้เลยว่า ชี้หน้าเลย ชี้หน้าไปหมดเลยแม้กระทั่งผู้หญิง บอกได้เลยแม้กระทั่งผู้หญิงก็ มีฮีโร่คนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าเป็นตัวเปิดกันแล้วกันนะครับเอาจริงๆฝรั่งนะฝรั่งส่วนมากตัวเปิดตัวชงตัวเปิดเนี่ยไม่ค่อยมีแต่มาในเมืองไทยเนี่ยหารู้ไม่บริบทนะครับคือเขาอาจจะรับรู้ว่าถ้าตัวใหญ่ๆแล้วมาต่อตัวต่อตัวอะไรยังไงในเมืองไทยไม่กล้าหรอกโดยเฉพาะเขาเป็นนักท่องเที่ยวเขาต้องให้เกรงใจนะครับเขาเป็นแขกบ้านแขกเมืองต้องเกรงใจแบบนี้เป็นต้นลักษณะเนาะนะครับก็มันมีตัวเปิดนะครับตัวเปิดก็อย่างตามที่ภาพนะครับไม่ขอสาธยายมากนะครับ พี่กาดคนคนหนึ่งนะครับก็ทนไม่ไหวอดทนทนไม่ไหวดูถูกดูแคลนมากมายนะครับก็เข้าไปนะครับไม่ต้องพูดลั่งทำเพลงมาตัวถึงจะตัวใหญ่ฝรั่งตัวใหญ่เลยนะครับพี่กาดนี่อาจจะล่ำบึกไปนิดนึงแต่ต่ำนิดนึงนะครับหมัดเดียวล่วง <laughs> หมัดเดียวล่วงนะครับจากนั้นก็เป็นรายการยำขนุนนะครับแม่เมนูไทยวันนี้เสนอรายการยำขนุน ยำขนุน ไม่ใช่ยำขนุนสิก็ต้องเป็นยำฝรั่งสินะครับยำฝรั่งนะครับยำฝรั่งแบบจัดจ้านนะครับทั้งไทยทั้งเทศซึ่งก่อนหน้านี้มีฝรั่งบางคนปิดหน้าปิดตาจะเอานะครับจะเอาแต่ไม่เอา นะครับก็โดนผลักถอยออกไปเป็นพิกัดเปิดปั้งเดียวนะครับฝรั่งล่วง <laughs> จากนั้นคนไทยชอบของฟรีครับผมเมื่อฝรั่งล่วงก็ตามเก็บกันนะครับใช้มือบ้างใช้เท้าบ้างตามเก็บตามลุมตามยำนะครับแม่สงสัยชอบรสแซ่บนะครับฝรั่งเจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับเงยหน้าหงายหน้าขึ้นไปแล้วก็ไม่รู้จะทำว่าโวยว้าวว้าวนะครับทั้งมือทั้งเท้าอะไรครับ foot hand foot hand นะครับแหมช่วยกันยำเลยคนไทยก็ช่วยกันดีจังนะครับอ่ะจากในกรณีนี้ผมอยากเห็นความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างซึ่ง ลงไม่กี่นาทีนะครับใช้คำว่าความคิดเห็นดุเดือดมากนะครับณตอนนี้ความคิดเห็นไปแล้ว 4,396 ความคิดเห็นนะครับณตอนนี้ที่ผมเก็บเรียบเรียงนำมาฝากนะครับ นี่นะครับแม่อ่ะเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับนี่ความคิดเห็นฉะนั้นนะครับเราจะเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าสเตฟานพูดถึงแล้วนะครับไม่เชื่อเองเอานักท่องเที่ยวนะครับเขาอาจจะมองไม่รู้ไม่เห็นนะครับมีฝรั่งเคยทำคลิปเตือนแล้วว่าอย่ามาหาเรื่องกับคนไทยนะครับก่อนหน้านี้มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศเนาะนะครับต่างประเทศฝรั่งมาดูถูกเหยียดคนไทยที่ต่างประเทศปรากฏว่าคนไทยตัวเล็กนะครับแล้วก็ฝรั่งตัวใหญ่ลักษณะเนี้ยแบบเดียวกันเลยนะครับที่นี่ที่ต่างประเทศนะมาเหยียดแล้วก็ท้าต่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็โดน คนไทยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับสอยล่วงนะครับก็ล่วงนี่ต่างประเทศก็คือแล้วก็มีการคอมเมนต์ว่านะครับ เวลาคนไทยได้รักก็รักแบบสุดใจรักแบบจริงใจ แต่อย่าไปยั่วโมโหเขาใช้คำว่านะครับฝรั่งว่าอย่าไปยั่วโมโหหรือว่าดูถูกหรือว่าสร้างความเกลียดชังให้เขาเพราะอย่างนั้นความหายนะของท่านจะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวอันนี้คือมีฝรั่งหลายคนนะครับทำคลิปบอกว่านะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารักนะครับแต่อย่าไปดูถูกเหยียดหยามเขานะครับโดยเฉพาะเชื้อชาติพระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ฟังมานะครับสงสัยฝรั่งคนนี้คงไม่ได้อ่านนะครับอ้าวความคิดเห็นต่อไปว่ายังไงกันบ้าง นะครับ สงสัยฝรั่งคนนี้ยังไม่ได้ดูข่าวที่สุขุมวิท 11 นักท่องเที่ยวส่วนมากเขาไม่ได้ดูข่าวนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากที่เขามาเที่ยวเขาก็มาเที่ยวจริงๆนะเขาไม่ได้สนใจเลยว่าประเทศไทยจะมีอะไรยังไงนะครับฉะนั้นในการท่องเที่ยวก็เคารพสิทธิ์กันด้วยนะครับ ทำไมไม่ห้ามกันเดี๋ยวต่างประเทศก็ไม่อยากมาเที่ยวประเทศไทยโอ้โหเอาจริงๆนะครับ ผมน้อมรับนะความคิดเห็นนะครับคือนะครับ เขาเรียกว่า 99.99 เป็นนักท่องเที่ยวที่ดีอีก 1% ถ้าไม่ดีกลางนะครับข่มเหงคนไทยเหยียดหยามดูถูกถ้อยคำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งกลับนะครับยึดพาสปอร์ตส่งกลับเพื่ออะไรครับผมเพื่อความสงบเรียบร้อยโดยส่วนรวมอย่าทำให้ 0.001% มาทำลายอีก 99% ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับจัดการเก็บนะครับบางทีกฎหมายมันก็ไม่ทันกว่าจะแจ้งอะไรยังไงมาปุ๊บเนี่ยภาพที่มันออกไปอย่าลืมนะครับณตอนนั้นทุกคนชาวไทยชาวต่างชาติเห็นพ้องต้องกันควรนะครับทำอาหารช่วยกันทำอาหารนะครับยำฝรั่งนะครับยำฝรั่ง เพราะว่ามีทั้งไทยเม็กซิโกอเมริกันเนปาลโอ้โหเยอะแยะมากเลยครับอเมริกาเยอะแยะมากเพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็น้อมรับนะครับมติเหระประชาคมบอกว่าลุมยำฝรั่งดีที่สุดนะครับทั้งไทยและเทศทั้ง LGBT ณตอนนั้นเท่าที่เราเห็นภาพมานะครับอ่ะต่อไปนะครับความคิดเห็นต่อไปว่าไงทำไมพอมีคนเปิดแล้วต้องมีคนเข้าไปซ้ำบอกถึงอะไรบอกถึงคนไทยสามัคคีกันครับผม <laughs> ใช่ไหม นะครับใช่นี่เขาตอบแล้วนี่เขามาตอบด้วยนะครับนี่เห็นหรือเปล่านี่ไม่เป็นไรเอาขึ้นหน้าจอให้เลยนี่ <laughs> ขึ้นหน้าจอให้เลยจากคุณรุสนะครับ007อ้าวนะครับ มีคนเข้ามาบอกว่าสงสารฝรั่งอานะครับแหมก็มีคนเข้ามาเนี่ยเป็นปีดาคุณเหรอนะครับสเตฟานพูดถูก นะครับทำไมต้องทำแบบนี้นะครับด้วยเบลอจนไม่เห็นอะไรอ๋อ รูปร่างลักษณะคลิปปรากฏว่านะครับคลิปที่ออกไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่องต่างๆเนี่ยนะครับจะทำการเบลอเพื่อไม่เห็นความรุนแรงมันมีอย่างนี้อยู่นะครับในโลกโซเชียลเขาจะมีกฎนะครับการใช้ความรุนแรงนะครับคลิปไหนที่เป็นความรุนแรงอาจจะติด18บวก อาจจะติดนะครับขออนุญาตอาจจะติดการปิดกั้นการมองเห็นนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube หรือว่า TikTok ผมเอา3แพลตฟอร์มก็แล้วกันนะครับเขาจะมีการ save เนื้อเรื่องเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ด้วยนะครับ อ้าว <laughs> คนต่อไปอันนี้ผมขำแทนนะครับคนต่อไปว่านะครับรีบ <laughs> แย่งกันปฐมพยาบาล <laughs> ถือว่ามีน้ำใจ <laughs> บอกว่า ที่คนไทยนะครับทั้งชายและหญิง <laughs> ที่เข้าไปนะครับลุมกันณตอนนั้นนะครับไม่ใช่แบบไปลุมทำร้ายร่างกายนะ <laughs> เขาไปลุมแย่งประถมพยาบาลกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าเข้าใจผิด เขาไปประถมพยาบาลกันนะครับเพราะมีตัวเปิดที่แท้แล้วอ๋อความจริงมันเป็นเช่นนี้เองนะครับตัวเปิด1คนนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเข้าไปแย่งกันพอดีผู้หญิงจะเข้าผู้ชายก็ผลักผู้หญิงออกมาผู้หญิงจะเข้านะครับผู้ชาย LGBT ก็ผลักผู้หญิงออกมานะครับผู้ชายเข้าไปได้ผู้หญิงก็ผลักผู้ชายออกมาอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจผิดนะครับปรากฏว่าผมเข้าใจในคอมเมนต์นี่แล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่านะครับคนไทยมีน้ำใจเข้าไปช่วยนะครับเขาเอาเท้าเนี่ยช้อนฝรั่งขึ้นมานะครับเข้าไปช่วยนะครับประถมพยาบาลเบื้องต้น <laughs> นะครับแต่ประถมพยาบาลหนักไปหน่อยนะพี่น้องเอ้ยนะครับเบาได้เบา เอ้าความคิดเห็นต่อไปบอกว่านะครับ บางคอมเมนต์ โคตรป่วนนักวิชาการจัดหน่อยถามเถอะว่าฝรั่งกร่างทำไมต้องดีด้วย ถ้ากฎหมายใช้ได้ ก็เอาอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าบางคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวให้กฎหมายทำร้ายร่างกฎหมายเนี่ยไปเป็นตัวเป็นให้มันเป็นไปตามกฎหมายดีกว่านะครับฉะนั้นก็อย่างที่บอกจำได้ไหมครับที่มีชาว นักท่องเที่ยว เตะคุณหมอทำร้ายคุณหมอที่ริมหาดนะครับ ปรากฏว่า กรณีนั้นเงียบไปแล้วนะครับ แม้กระทั่งนะครับเขาเรียกว่า ฝรั่งนะครับบางคนเนี่ย มีซื้อบ้านอยู่ที่ริมหาด ปล่อยสุนัขไปกัดนักท่องเที่ยวชาวไทยแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับก็แล้วแต่นะครับในการรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับบางกรณี